Believe. Part of me won't agree, 'cause I don't know if it's for sure. Suddenly, suddenly, I don't feel so insecure. Part of me won't agree, 'cause I don't know if it's for sure. Suddenly, suddenly, I don't feel so insecure anymore.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกนจากเดนะครับ วันนี้จะมาขายเกม Hero Universe กัน อืม วันนี้จะมีแขกรับเชิญก็คือทัวเมอร์ที่เล่นเล่นเกมผมบ่อยๆกูบริเอชั่นแหละ เออ เอา เออ มาต่อ
พวกมึงอย่าคิดว่ากูไปคู่จิ้นกับมันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะ
Collector Disciple ไม่มีแท้งเลยฟังมันอะ
ขอตันหน่อยเดียวมึงอะเอาตันมาเหี้ย
ช่างแม่ง คุณตัวหยุดการโจมตีอะ
ไอ้ควาย
<laughs> ไม่ทันแล้วมึงพูดช้าแล้วไอ้เว้ย
ก็มึงคนสุดท้ายมึงก็ต้องตันอยู่ดีมึงเล่นไปมันไอ้เหี้ย
<laughs> คุณโหลดได้หนึ่งเอาไว้แหมเน็ตเร็วอย่างเงี้ย
แล้วไงวะ ที่หนึ่งแต่แพ้
ที่หนึ่งแล้วเน็ตแรงนะลูก
แพ้ไง อืมนั่นรถล้มควาย โคตรควาย
วิ่ง
เหี้ย บิง เหี้ยอะไร
เอาแค่นี้มึงด่ากูพี่ปะล่ะ
เครียดอยู่ เครียดจากตากี้เนี่ย
เพราะกีตาร์มันเด็กควยไอ้เหี้ยเด็กควยมันเล่น
อย่ารู้นะมึง ปิงแม่งก็วนอยู่เนี่ย ร้อยเนี่ยเก้าสองเนี่ยเจ็ดสองเนี่ยโอ้ย เจ็ดเก้าเนี่ย
ส่วนเกาหลีก็จะเล่นเมอร์บิดอน
แล้วมันก็ยังยืนแช
โคตรเกลียดท่าไอ้เหี้ยนี่เลย
่ท่าเหี้ยนี่เลย โอ
มึงอาบน้ำร้อนแล้วเป็นไงแม่งดูดีไหม
้ สายอินสายอินมึงดูสายอินดูสายอิน มึงดูสายอินมึงดูนี่เหี้ยโอ้โหไปแช่นะไปแช่มาเลยอะควายกดควายไอ้เหี้ยเนี่ย
บูดูเหรอ บูดูมึงมึงอยากร้อนขนาดนั้นเลยเหรอกลัวกลัวกลัวเย็นเหรอไปแช่น้ำร้อนมาไอ้เหี้ยโง่วะอะไรวะ
กระตุกหาพ่อควาย ดูควาย เอาอีกแล้ว
อุ้ยกูอยากแช่น้ำร้อนเหี้ยร้อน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  มึงแช่หาพ่อเหรอเหี้ยบูดูไอ้ควายเอ้ย
มันควายมันเข้าใจไหมล่ะ
ชื่อมันก็เท่เว้ยเหี้ยแม่งอย่างควายเลยอะจริงแม่ น่ารักจริงไอ้สัส
แล้วกูก็กระตุกอยู่นั่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะก็นะแป๊บนึง
ครับมาต่อ
ปรับแต่งใหม่แป๊บ เอา texture แบบกากๆเลยคุย เออเอา texture แต่โมโมเดล
โอ้ยโดนเผาโดนเผาโดนเผาร้อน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 
ไปนึงนะ กูอยู่นิ่งๆแป๊บ
อยากลาดขี่มาก ไอ้เหี้ยแม่งลาดคีกู เอออย่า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  อย่าดิโอ้ยอย่าบริบอกกูเสียว
ลัดคลิปนี่คือยังไง
ลาดคีปสองมันอะ คิวคีปอะ แล้วสองดีกว่า
นี่ดิไม่กระตุกดิเฮียโอ พอดีกับการต้องการกูพอดี โอ้ยหัวดอ ก่อนนอนรอกูนี่ทั้งสอง
ไอสัตว์เอ้ยโดนตันอีก
มาหมดเลย เย็ดแค่
<laughs> เร็วอยู่แล้วกู
มึงใครได้กันแน่โนแมดได้ใช่เหรอ
โนแมดได้แต่ว่ากูก็เป็นคนไปโจ้มันทีนึงอะกูเป็นคนโจ้มันก่อนจริงอะถ้าโนแมดมาโจ้ก่อนอะกูได้คิวเมื่อกี้ สกิลกูโจมตีห้าสิบ ไม่แรงมาก
มาหาพอง ตัวนู้น
พ่อ พ่อพ่อพ่อแม่พ่อแม่อะ คิดมุมโพลีบอลก็จะเท่อะ
โอ
เปิด้แม่
ยปิงหัวดอโวย กูอยากให้เน็ตเสถียรมากเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
เน็ตแม่งกากเว้ย เนี่ยกูได้ติดคนเดียวแล้ว เออควาย โคตรควายอ่ะ
แมนโง่ไปเซอร์สกิลอีก
กูขอแบบดีๆรอบนึงเนี่ยไม่เยี่ยม ขอเน็ตแบบไม่กากอ่ะ ขอเหี้ยอะไรขอเหี้ยอะไร ขอเหี้ยอะไร
เปิดแม่งโซจิ
บิงเหี้ยบิง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเย็น นั่นเนี่ยมึงโดนแล้วไอ้เหี้ยฟินฟินฟินมึงอยากได้ดีนะไอ้เหี้ยตายตัด ถ้ากูไม่เติมมึงก็ตายแล้วไม่เติมมึงก็ตายแล้ว
นี่แพบเบิลนี่
thank you <laughs> double kill
แพบเบิลนี่ พอเหี้ยพอพอเหี้ยพอ
โอ้ยโอ้ยจะตายอ๋อไม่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  <laughs> ตาย หนูจะตายเอาปิ้งขึ้นมา
กูไม่ล็อกดีๆนี่แม่งไม่ได้คิวนะเนี่ย
อืม ฝั่งเราแม่งก็โอเคอยู่ คือฟินมันก็หลบอ่ะโอเค
ถอดแม่งเลยเมาส์เนี่ยไอ้เหี้ย โว้ย เจ็บบ้านไหมโอ้ ฮัลโหล
ถ้ามึงขายเกมมึงต้องสเปคคอมดีไว้ทัวร์ เฮ้ยปุ๊บ regeneration ไอ้เหี้ยคุย วิ่งอ่ะพ่อมึงวิ่งอ่ะพ่อมึงเอาวิ่งมาวิ่งมาโอ้วิ่งมาอ้อควายอ้อเหี้ยโดนตันเลย
ไปนึง
จะเอา จะเอาหรือ จะเอาหรือ จะเอาเหรอ เอ้ยโดนยกอ้าควายขัดคอเองเฮีย เอ้ยโอ้เว้ยมันไปโดนได้คิวนะครับแหม แต่กูก็ได้ support ก็ได้ตังค์ดีอะโอเคอยู่
โวยอะไร
อืมตบตบ ตบ ตบ จะเอาอ่ะ
โอ
มีรองเท้านะเอาไง
้โวยเมาส์
วิ่งได้เร็วอ่ะเว้ยเฮ้ยเพเบิลเพเบิลเพเบิลเพปเพปเพปไอ้ <laughs> อดคิว <laughs> เฮียไอ้ดูดับเบิลคุยเก็บหาพ่อมึง เฮีย
อย่า อย่าหากู เดี๋ยวกูจะซื้อเมาส์ใหม่อะไรเหี้ย ไม่ไหวละ
ต้องซื้อเมาส์ของกูเนี่ย Razer เนี้ย
ขอตังค์ขอ
Razer ไม่ใช่ฮะของกูเป็น จี วิว แต่ Razer มี Razer ดีอยู่ ไม่มีกูนี่ป่านนี้ตายแล้วจริงกูว่าอ้ายอ่านะเดี๋ยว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 กูตายเดี๋ยวกูตายอ่ะ
เลยจ้ะ
เอาเลยทัวทัวทัวเออเจ๋ง ของกูอ้ายเฮียกลับไม่ทัน แปลงร่างแล้วตบ เอ เค แรงเวอร์ครับ ตบมือให้
เมาส์
เอิร์น
<laughs> อ้า
สกิลว่าว
เอ๋ อ้า
เฮ้ย regeneration
กูกำลังเทพ
ฮึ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 กูวิ่งเร็วอย่างเงี้ยนะอย่ามาอย่ามาท้ากู เรื่องความเร็วนี่กูเป็นหนึ่งครับมา
มึงเห็นตะกี้ปะเห็นตะกี้ปะ
เออสติกว่าว
ไม่ได้เว่า
<laughs> this this
กูกูนี้
เอิร์น ดูแล้วแหละมึงใช้ได้คิวสามใช่ปะล่ะ
จื้อ ขอจึ้งทีขอจึ้งที
จึ้ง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 
แม่งอารมณ์ดีแล้วตอนนี้
จึ้งของพี่เอง <laughs> เดี๋ยว
ขอเย่ที มึงอย่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ออก N N
มึงอย่ามาแย้มอย่ามาแย้ม
หน้าหน้ากากแมวก่อน
อย่ามาแย้ม
รอหน้ากากแมวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโดมให้
เอ้ยเดี๋ยว
อุ้ยโดน
แย่มาพ้องแย่มาพ้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอรู้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปขอรู้นะ
ไอ้กันให้ด้วย
ไอ้กันให้ด้วย
อ่ากันให้กันให้กันให้
ขอ
เปิดโดมมึงเลยสัตว์
ไม่ทันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ตายอ้อยอ้อ
หนี ได้ชักเน็ตนะ
หมดชีวิตฉันให้เธอ
ให้เฮียอะไร
แต่วันนี้ตัวกูตายไปแล้ว <laughs> เสียใจกูตายแล้ว ตีตีคีป ตีคีป เอาตังค์จากคีป ไม่เอาตังค์จากคนก็ได้ ไม่แคร์คน ไม่แคร์ ไม่ไอ้เหี้ยตีผิดตัว
โซสติกแม่งแข็งว่ะเฮีย
ไม่แคร์คน อ้าวคีป
โซสติกแม่งแข็งว่ะเฮีย
มันป้อมคิว สติกไม่แข็งหรอกนะสติกออน มันเล็ก ผมเล็ก ผมไม่เล็กนะครับ <laughs> สติกบอกผมไม่เล็กนะครับ เฮ้ยจะออกเดอร์แล้วอ่ะเอ้ยขอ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 รูนอ่ะทัวร์เก็บทัวร์เก็บทัวร์เก็บ กด ขอกูกดดิ
หวยไร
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 แป๊บนึงเดี๋ยวกูแปลให้ อะไรวะ อะไรวะ
โอ้ยเฮีย
แปลไม่ทันวะ เออเพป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 โคตรใจร้อนอะเพปโคตรใจร้อนอะจริงๆโฮลีวอล์กหรอ
แล้วมึงก็โดนไปอีกตัวหนึ่ง
โฮลีวอล์กหรอโฮลีวอล์กหรอ
แวบ
<laughs>
อะทำไรเนี่ย
เอ้ยมึงตายดิมึงไม่ทันไม่มีรองเท้าวิ่ง
ไอ้สัตว์ แวบ
ถ้าไม่มีรองเท้าวิ่งอะอาจอาจอาจจะทันจริงอะ
ก็ตะกี้แม่งมามาเนี่ยมันตีวะ
มานาแป๊บ ขอขอเอนเดอร์พาไซแป๊บ
เขาเรียกว่าแวบ <laughs> เขาเรียกว่าแวบ มึงมึงซ่าอะไรเงี้ย ซ่า
อ๋อเอนเดอร์พาไซมาแล้ว
แวบ กูขอลุยแล้วกันเอาไปเอาไป
เทสเทส
แกนช็อต
อุ้ยโดนตกโดนยกไอ้ชิบหายอ้าวไม่เออเออหมดชีวิตฉันหายเออ
โอ้
หมดช
ตีไม่ตาย
ีวิตไปสองคน
ห่วย
<laughs> ตายทั้งสองคนเลย
ห่วย
เฮียโดนป้อมแล้วมึงโอ้ป้อมแตกมึงเออตายมึงตายตายตายไม่รอดไม่รอดไม่รอดมึงก็ไม่รอดมึงก็ไม่รอดอย่าอย่ามึงก็ไม่รอด
โอ้ยเฮียอะไร โอ้ยเฮียอะไร
อืมอืมอืมดูเลือดแป๊บดูเลือดแป๊บดิ
โอ้ยเจ็บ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 
อืมอ้าวเฮียแม่งคลิปเอ็นคลิปคิวลาดิแม่ง โอ้ยเกลียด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  ที่จริงตีได้ตังค์เนี่ยได้ตังค์เยอะด้วย อุ้ยโซติกโซติกโซติกจ้า ติดสถานะอะไรวะอ๋อสถานะวูดูถ้ามึงใช้ท่าไหมวะวูดูอะ
ไม่รู้ของมัน
ไอ้เหี้ยควายวะ โอ้โห
กูออกอินเดอร์ออพาราไซแล้วมึงจะรู้เลยกูอันติ
ออกเหมือนกันแหละ ออกแล้วอะ
กูยังไม่ออกเลยยิงกูยังออกคาถานั่นก่อน
อุ้ยโดนอันตีควายเอ้ยโดนไปหนึ่งตัว
แล้วก็ไม่โดนกู ควายควายอะไรเงี้ยควาย ขอจึ้งทีแล้วกูจะเดินหนี
จึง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 เนี่ยพี่เอกอะจึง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 
จึงเหี้ยอะไร
คนโหลเลย ไอ้เหี้ยบูดูตาย โง่แล้วแหละนะ มึงพาอะไรมึงเฟลได้ ตู้มใส่แตก ปุ๊บ
แหวบ ก็ยังโดนอยู่เหี้ย
อย่าเพิ่งวิ่งดิอย่าเพิ่งวิ่งดิอย่าเพิ่งวิ่ง
กูดูมึงเอาหลังวันนี้เหี้ย
Double damage ปุ๊บ ดึงดึง อย่าเพิ่งวิ่งดิอย่าเพิ่งวิ่งดิมึงกูอยากตีมึงอ่ะ ปักปัก เอาจะเอาโพลีวอล์กจะเอาโพลีวอล์กจะเอา เอาวะมึงแน่ บักบักบัก ใส่แตก ผิดคนละครับพี่ บอกแล้วพี่ผิดคนอย่าอย่าอย่ามาน้องผมผมมันโหด โอ้
อืมมึงมึงมึงพลาดแล้วไอ้เหี้ยมึงพลาดแล้วไอ้สัตว์ช่วยกูก่อน
มึงจะตายทัวเอ้ยไหวไหมเนี่ยตายแล้ว เออ
แอะ
เฮ้ยอืม
ไอ้สัตว์รัดกูเว้ย
อะไรอะไรพิธีแล้วหนูพิธีแล้วพิธีแล้ว พิธีแล้วพิธีพิธีอ้าจะตายอ้าบอกโอ
พี
้
เค
เฮีย เออไม่จริงเว้ยเป็นคิวเลย อุ้ยตายมึง
ขอทีนึงดิเหี้ย
หมดชีวิตฉันให้เธอ
เนี่ยเอาไอ้นี่ให้หมดดิตีตี
ดิฟิเลอร์ ดิฟิเลอร์
ตีนั่นก่อนดินั่นก่อนดิ
มึงตีควาย
อ้าวเฮียตายกู ดิฟิเลอร์แม่ง ดิฟิเลอร์แม่งท่าแม่งโคตรเกรียนอะ
ฟินมึงมาตีนี่ดิ
ปีนมึงมาตีนี่ดิ
ฟินมาตีเอป้อมนี่ดิ
ปีนมาตีเอป้อมนี่ดิ
ตีตีมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตีตีมึงอย่า
กูตีก็ได้
เดิน เฮียอะไรเฮียอะไร
เหี้ยเอ้ยแม่งวินวอล์กมาชิบหายอะโอ้ยโดนเป็นกบอีกโอ้ยเหี้ย แค่นี้แล้วโลกกูใช้ประหลาดได้ อย่าให้กูเกิดตอนนี้กูใกล้เกิดแล้วแป๊บนึง เกิดสิกูเนี่ยกูเกิดแล้วเห็นไหม
ไปไหนโว้ย
เนี่ยกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วมึงมึงตายมึงตาย
โว้ยโว้ยอะไร โว้ยอะไร โว้ยอะไร โว้ยอะไร
มึงตายมึงตาย
โว้ยอะไร อืมตบเกลียนแตกนะ โว้ยอะไรโนแมสโนแมสโว้ยอะไรเร็วกว่า
อะไรจะเอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาจะเอาแน่ใจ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 นะแน่ใจนะอ้าอย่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 ามาลุมอย่ามาลุม ไป
เดี๋ยวไปช่วยไปนึง
มาอย่ามาลุม กูไม่รักมึงเกลียด นี่ไงนี่นี่ไงตาย วิเฟโทษที ต่อเบยชิบหายกูตายแล้วเหรอโทษที เสียใจนะไม่ไรได้ออกของละ โอเคอยู่ มาวินโบคู เซต พร้อมยิงกูเถอะเคยกลัวคาร์บลิกเยอะ ฟินไม่เอาตังค์คนเดียวเลยเอาตังค์มั่งดิ ขอตังค์มั่งขอตังค์มั่งอยากได้ตังค์
แน่น
Invisibility Invis Invi
ไอ้เหี้ยกระตุกไปหนึ่งมันหนึ่งไปหนึ่ง
Invisibility เออ Invisibility
ไปหนึ่งไปหนึ่งไอ้เหี้ยกระตุก อ่ะแปดแปด
เดี๋ยวกูเอาวินวอล์กเลยอ่ะเคยเห็นเวลา
ภาพอะไรวะ
เปิดโดมแม่ง โดนไททันไว้อ่ะ เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายเฮีย ตัวอีกตัว
โอ้ยอะไรโอ้ยอะไร
เอาตายดิเออเจ๋ง
โอ้ยอะไรเหี้ย
ออกอะไรต่อดีวะ เดี๋ยวออกวินวอล์กดีกว่า
อืมนี่ไง มาทำไม
เคยเปล่าโคนอสวินวอล์กนี่แหละคือการเล่นทรายผมเล่นทรายไม่เหมือนคนอื่นนะกูเป็นบ้า
อ่า ออกช็อตแม่ง เว้ย มาพร้อมตบเลยเหี้ย
อุ้ยโดนยกเลยอ่ะเฮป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 เบิล
อืมขอหนึ่งทีแล้วกูก็วิ่ง
มึงน่าเออออกออกมาแล้วนี่ว่า กำลังบอกเลยออกเจาะเวทใหญ่
โอ้ยอะไรโอ้ยอะไร
โอ้ยตุกกระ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 ตุก จะเอามึงผิดคนแล้วผิดคนแล้ว ผิดคนแล้ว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 ครับลูก <coughs> บอกแล้วผิดคน อย่ามาเล่นอย่ามาเล่น ผิดคนแล้วหนู แต่พี่อะผิดคน
โอ้ยโอ้ยอะไร <laughs> โนแมนโดนขังเฮีย
อืมช่างมันตังไม่มี
เอ้ยยิงป้อมกันดีเฮียฟินยิงป้อมก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาตังค์เอาตังค์
ยิงป้อมก่อนอย่าเพิ่ง
โอ้ยอะไรวะ
ไม่โดนลุมไว้โดนลุมโดนลุมอุ้ยโดนลุมสามตัวไม่ไหวว่ะ ปุ้งแตก ฟินตายฟินตายฟินตายครับฟินตาย
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไม่ทันแล้วนะหนู
พี่จะไปช่วย
เออไหนวะนี่
โอ้ยเฮีย
อุปกรณ์สนับสนุนใช่ไหมออกป้องกันดิ ช่างแม่งเถอะ แม่งชอบเล่นป้อมไหมอ่ะกลัวแพ้กลัวแพ้กลัวแพ้ใช่ไหมล่ะ
คุ้มเฮียคุ้ม คุ้มเฮียคุ้ม คุ้ม
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย เจ๋ง กูเริ่มเกิดแล้วนะ เราไปดังก็เกิดแล้ว ตัวกูนี้ support เยอะจริง เดี๋ยวเอาเป็นบล็อกใหญ่ดีกว่าเราเอาเป็นบล็อกใหญ่เลย
เอ้ยดูของนี้ดูของนี้ดูของนี้
เอ้ยดูของดิ
แป๊บแป๊บ มันไม่อยู่หรอกอ่ะ โทษโทษโทษผิด โวยแหลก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 ดูเยอะเกินไปนะ
โอ้ย
ยกผิดคนแล้วพี่ยกผิดคนแล้วยกผิดคนแล้วยกผิดคนแล้วอย่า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 เอาพี่ ไม่กูพูดผิดโบเนี่ยกูผิดเยอะ
หลังเฮียหลัง
โอ้ นี่ตบผีเต้นแตก โอ้ย อ้อม อ้อมยิงหลังปล่อยตีหลังกู
โอ้ยไรโอ้ยไร
โทษทีครับลืมอัพเซตัส
มาดิเฮีย
มาออกต่อเลยออกนี่ต่อออกอะไรต่อดี ออกนี่ดีกว่า ไม่ลืมไปต้องออกออกเป็นบล็อกใหญ่ก่อนดิ
โอ้ยเฮียคลิปควายเอ้ย
มาเสร็จกู บล็อกใหญ่มาแล้ว
อยากไปไปไอ้เหี้ย
โอคิวยกใหญ่โอ้ตายโอ้ ลืมเปิด กูกะไม่เปิดโดมมันนะเว้ย ไม่เปิดใช่ปะล่ะได้ โดนเปิดโดมอุ้ยตายกู
เอ้ากูค้างอีก
มึงโดนตันเนี่ยเมื่อกี้
โอ้อะไรวะ
มึงโดนตันด้วย เฮ้อ
ไม่กูค้างอ่ะปิงกูขึ้นเนี่ยหกร้อยหกสิบเอ็ดหกร้อยสิบหกอ่ะ
เออแล้วมึงก็โดนตันด้วยเมื่อกี้
ลดหน่อยก็ได้ปิงเนี่ยโอ้ย
เพฟหรอเพฟหรอมึงเก่าวะล่ะเก่าวะล่ะ
อย่าทำมาเป็นเก๋าเกมนะน้อง พี่ไม่เล่นด้วย
ไม่ชอบให้คนอื่นตีอ่ะชอบรักคนเดียวเฮ้อ ไม่ก็ support อะ support เยอะสุดในทีมอะ ความกลัวคืออะไรฉันไม่รู้จักหรอกนะ มีการ support เยอะที่สุด ไปป้อมละ แป๊บนะเดี๋ยวมาไปป้อมแบบ
โอ้ยคุยปิง สองร้อย ร้อยสิบสี่
อือหือโดนเป็นทีมเลยสี่ตัว มาตัวตัวได้น้องพี่ไม่เคยกลัวถ้าตัวตัวพี่อ่ะอย่ามาเกินสอง
รถติด
กูสามมึงสองโอเคป่ะ <laughs> แหมพวกนี้ชอบเล่นหมาหมู่ เดี๋ยวรู้จักหรอก เดี๋ยวออกตี ตีเซตแตกสองอัน
หรือสปอยเลอร์
ว้ายตายเลยอ่ะ นั่งสาดจุงเบยนะ
ตบเกรียนแตก
กลับว่างก่อนดีกว่า เอาละเพราะเดี๋ยวต้องไปเอาของต่อด้วย การถามไว้ก่อนนะ เดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง
โอ้
นี่กูตีธรรมดาเว้ยยังไม่ยังไม่เปิดเอนเดอร์เว้ย หลายบนอ่ะหลายบนอ่ะหลายบนอ่ะ กลัวมึงละกลัวมึงมาละ ไม่กลัว ถอยมาพอใจ ตาย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โอ้ยแม่งตันกูอีกละ อุ้ยคุมอีก โอ้ยบอกให้มาหนึ่งหนึ่งไง สองหนึ่งขอเลือดเต็มก่อนดิ มาสองหนึ่งต่อเลือดหกร้อย รอยพี่ก่อนสิน้องแล้วเดี๋ยวค่อยมาพัว Invisibility Invis Invis V Ability Invisibility
โอ้ยเอ้ย
ชอบเหมาเหมารวมนะ ช่วงเหมารวม โอ้ยโดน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  ตายแล้วหนูไปซะ ฉันเห็นคนตายแล้วครับแหม รอเลยกู support เยอะสุดอะ แต่ทางค่าย ไอ พี เอ็ม เยอะสุด
โอ้ยกระตุกเลยนักหนาวะเหี้ย
ตายเยอะ กลัวตีไม่กลัวตีไม่โดนออกตีทูสองอัน ว่างๆจะออกดูม ไปดูของดิ ไปเอาป้อมมันให้ไม่ต้องห่วง
Transmutanstein just got his ass kicked.
นี่แหละกู ว่าละ งั้นป้อมให้ไม่ต้องห่วงกูเร็วแล้ว
Zorgoth just got his ass kicked.
โอ้กระตุก
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ออกตอนนั้นนะ
กลับไม่ทันแล้วตอนนี้ฐานมึงอะไม่ทันแล้วกูตีอยู่ <laughs>
Champion of Newerth.
เทปเปิลนากลางจริงอะ
โอ้ยเหี้ยอะไรโอ้ยเหี้ยอะไร
ฐานมันมันแตกแล้วฐานมันอะฐานมันแตกแล้ว กูวิน
Hellborn wins!
<laughs> โอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมโอเคเจอกันคลิปหน้า
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ
เอออย่าลืมครับ subscribe ด้วยนะแหมทุกคนบาย
กดไลค์